ข่าวด่วนทุกคน เรียกได้ว่าเป็นข่าวดังทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกชายของบอสโจ น้อง YouTube เพชรบ้านแพงนะครับ ล่าสุดวันนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าครองพื้นที่สื่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเกิดของลูกชายของบอสโจยมนินทร์และซอนุชนะครับบอสใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับวันนี้ครับทุกคนท่ามกลาง FC แฟนคลับที่เข้าไปแสดงความ ครับรวมถึงนักข่าวด้วยครับทุกคนวันนี้สื่อดังต่างๆ ตีข่าวกันทั่วประเทศเลยครับ ล่าสุดทุกคนทางด้าน Workpoint หรือว่าทางห้องข่าวบันเทิง ก็ได้มีการนำเสนอข่าวน้อง YouTube เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงคนลูกทุ่งข่าวลูกทุ่งต่างๆ ที่นำไปตีข่าวกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ วันนี้ครับทุกคนทางช่อง Workpoint ก็ได้มีการนำเสนอข่าวน้อง YouTube นะ โดยเขียนข้อความเนี่ยนะครับเอาไว้บอกว่ามาแล้วนะครับ น้อง YouTube ลูกคนที่ 3 บอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวเพชรบ้านแพง หลังมีสมาชิกตัวน้อยๆเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ เมื่อซ้อนุชเนี่ยภรรยาของบอสโจยมนินทร์ครับ เจ้าของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้คลอดลูกคนที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยบอสโจเนี่ยได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นนะครับ ชื่อ Facebook ครับหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ พร้อมเขียนข้อความครับ เผยมาเด้อขวัญเอ๋ยนะครับ ยินดีต้อนรับน้อง YouTube เพชรบ้านแพงเด็กชายพัชระนามวงศานะครับ เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ครับทุกคน เวลา 10:15 นาทีน้ำหนักนะครับ 3.2 กิโลกรัมนะครับ ห้อง 501 ที่โรงพยาบาลกรุงเทพจังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับ เฮงเฮงดังๆ ปังๆ รวยๆ นะครับ อีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณคุณหมอที่ดูแลครอบครัวเราเป็นอย่างดีนะครับ ปลอดภัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งแม่และลูก ทางห้องข่าวบันเทิงเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งครั้งด้วยนั่นเองนะครับทุกคน หลังจากที่บอสโจเยอรมนินครับทุกคนได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวนะครับ ลงบนโซเชียลครับทุกคนก็โอ้โหสื่อต่างๆนะยูทูบเบอร์ต่างๆครับก็แห่ตีข่าวกันเจ้าละวันแล้วครับวันนี้นะครับ รวมถึงบอสโจเยอรมนินครับทุกคนได้แชร์นะครับของข่าวคนลูกทุ่งด้วยนะครับทุกคนซึ่งคนลูกทุ่งเนี่ยก็ได้มีการเขียนข่าวน้อง YouTube นะครับเอาไว้บอกว่ายินดีกับหนุ่มโจยมนินได้ลูกชายสมใจแล้วนะครับ ตั้งชื่อว่าน้อง YouTube ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวนามวงศาโดยล่าสุดนะครับภรรยาของหนุ่มโจเนี่ยได้คลอดลูกชายคนแรกของครอบครัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเวลา 10:15 น.ที่ผ่านมานะครับ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นนะครับ โดยตั้งชื่อน้อง YouTube เนี่ยว่าเด็กชายพัชระนามวงศานั่นเองครับทุกคนแก้มยุ้ยเลยทีเดียวนะครับ โดยช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหนุ่มโจเนี่ยได้บินไปที่กรุงเทพมหานครเพื่อรับขวัญลูกชาย ท่ามกลางกระแสความยินดีจากแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างล้นหลามนะครับทางด้านข่าวคนลูกทุ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านน้อง YouTube ด้วยแล้วก็บอสโจยมนินทร์ด้วยนั่นเองครับรวมถึงข่าวคนลูกทุ่งครับทุกคนข่าวลูกทุ่งนะก็ได้มีการเขียนข้อความเอาไว้เหมือนกันไม่ว่าจะปีไหนๆก็เป็นปีทองของหนุ่มโจยมนินทร์นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงงานทุกอย่างไปได้ดีทั้งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่ารถแห่สาวน้อยเตรียมเปิดกล้องหนังคายอ้อนะครับในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ล่าสุดครับทุกคนเนาะวันที่ 9 ธันวาคมหนุ่มโจสุดปลื้มนะครับที่ภรรยาซอนุชเนี่ยได้คลอดลูกคนที่ 3 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสมาชิกของครอบครัวชื่อน้อง YouTube เพชรบ้านแพงนะครับหรือเด็กชายพัชระนามวงศานะครับที่โรงพยาบาลกรุงเทพจังหวัดขอนแก่นครับทุกคนนะทางด้านข่าวลูกทุ่งครับก็ได้มีการเขียนข้อความนี้เอาไว้นั่นเองนะครับทุกคนรวมถึงสื่อต่างๆด้วย นะครับที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนได้มีการ คืออันนี้เป็นสื่อใหญ่ๆเนาะทุกคนที่ได้มีการตีข่าวและเชื่อว่าอีกหลายๆช่องทางเนี่ยต้องทำข่าวอย่างแน่นอนและตอนนี้เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยครับทุกคนก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะแยะมากมายครับเรียกได้ว่าเป็นวันเกิดของน้อง YouTube นะวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ก็ถือว่าเป็นดวงเกิดของคนจะดังนะทุกคนเพราะว่าพอเห็นไหมครับวันนี้นะครับทุกคนนะดังแบบทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆนะครับนักข่าวแล้วก็สื่อดังต่างๆเนี่ยก็แห่กันเข้าไปนะครับเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีกับบอสโจแล้วก็ซอนุชกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็เป็นทางด้านห้องข่าวบันเทิงนะครับก็ได้มีการลงข่าวของบอสโจยมนินทร์ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับนะครับที่เข้าไปแสดงความยินดีกันเยอะมากๆนะครับ ทุกคนแล้วก็วันนี้อย่างเช่นกลุ่มดังเนาะทันโลกทันเหตุการณ์จังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็ได้มีการแชร์ลงกลุ่มนะครับทุกคนแล้วก็แสดงความยินดีกับบอสโจซอนุชด้วย เหมือนกันโอ้โหทุกคนวันนี้เนาะ เขาเรียกว่าดวงซุปเปอร์สตาร์แล้วพ่อแม่เป็นศิลปินดารานะครับทุกคนลูกออกมาก็เลยแบบคนแบบให้ความสนใจทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นดวงซุปเปอร์สตาร์จริงๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจยมนินทร์แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับซอนุชนะครับอีกหนึ่งครั้งด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ในส่วนของอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนาะก็ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเราขนลุกมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าบอสโจลงคลิปไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ทางช่องหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับทุกคนก็ นะ คือพ่อโจลงเอาคลิปเอาไว้ครับทุกคนตอนนี้คนน่าจะแบบโอ้โหไปหลายแสนแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูโอ้คนดู500,000ครึ่งล้านแล้วทุกคนลงแค่4ชั่วโมงเท่านั้น นะครับเป็นคลิปน้อง YouTube เพชรบ้านแพง คนดีสีสังคมนะครับพ่อโจก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนั่นเองครับทุกคน น่ารักสุดๆนะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจเนาะให้กับอิมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องวันนี้ใส่แว่นตาต้อนรับน้อง YouTube เพชรบ้านแพงเป็นตุ๊กตาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแว่นตาสีแดงนะครับต้อนรับปีใหม่กันแล้วกันเนาะแจกความสดใสนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรารอติดตาม feedback ต่างๆวันนี้ก็เป็นข่าวดังทั่วประเทศจริงๆเลื่อน feed มีแต่ข่าวน้อง YouTube ทั้งนั้นเลยทุกคนวันนี้อิมก็อ่านแบบ อ่านทุกข่าวนะครับวันนี้ว่าใครเขียนอะไรถึงบอสโจยมนินบ้าง นะก็ฝากพ่อๆแม่ๆติดตาม feedback ต่างๆด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณไปยังห้องข่าวบันเทิงนะครับทางช่อง Workpoint ด้วยนะครับทุกคนและเชื่อว่าอีกหลากหลายข่าวตีข่าวกันแน่นอนวันนี้ไทยรัฐก็มาน่าจะมาแล้วแหละตอนนี้นะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับบอสโจแล้วก็ซอนุชด้วยกันแล้วกันนะครับ